ท่านอยากเก็บปานใดเด้อเนี่ย เพราะว่า หน่วยเพิ่นมันบ่ทันได้เต็มที่แต่ว่าก็กินได้แล้วล่ะอันนี้เพิ่นสิสงสัยเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแบบอาหารตามสั่งเด้อค่ะเพิ่นก็เลยมาสั่งหาโลเด้อค่ะ จำเป็นต้องเก็บให้เพื่อนเด้อค่ะ เพราะว่าลูกค้าประจำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสั่งดูค่ะปลูกยามใดก็ได้มาได้มาเก็บนะคะบื้อเบิ่งแน่นี่ นี่เบิ่งแน่ต้นเดียวค่ะเป็นพวง คุณน่ะอาญะเลยบ่เนี่ย พี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะโอ้สะอ่อน <laughs> อุ้ยนั่นตก หลุดมือมือสั่นมือสั่น เก็บหมดเลยล่ะต้นนี้ดกแห้ง นี่มันเก็บหมดมันก็ออกมาใหม่อยู่นี่ เบิ่งแน่นี่กำลังออกดอกเลยค่ะเก็บไปเพื่อเฮาตำบักแตงน้ำเนาะต้นเทียงเนาะ ถ้าแม่นแบบว่าออกเต็มที่นะคะต้นหนึงนี่บ่แม่นได้เป็นสองโลสามโลเพิ่นบ่ค่ะ เนี่ย อู้ เบิ่งแน่นี่ กำลังพอดีนะคะนี่ พอดีกินใช่เรานี่หน่วยกินโอ้ยกินก็ อืม แกน้ำแกน้ำแล้วค่ะ แบกหาแล้วค่ะหน่วยมันหลายอยู่ค่ะแต่ว่ามัน มันยังไงอ่อนๆอยู่เนาะนี่เนาะเอาไปแต่เบิ้ง เบิ้งเนี่ยนี่อ้วนต้นเอ็นเต็นอยู่เบิ้งเนี่ยอืม จอย <laughs> เบิ้งนี่ อุ้ยลูกงามแห้งโดเด้เนี่ย อันนี้บ่ทันบ่ได้เต็มที่ปานใดเด้อค่ะแต่ว่าก็ต้องเก็บให้เพื่อนเนาะแห้งเก็บแห้งมันเด้อค่ะพี่พี่ เบิ้งเนี่ย ต้นหนึ่งต้นน้อยๆหนึ่งพี่ ใส่สีดอกมันอีกนี่น้อยน้อยๆเพื่อนเนาะค่ะนี่ เฮ็ดออต้ออยู่ เนี่ยอันนี้ก็สิเก็บเลยล่ะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ อู้บักแตงพวงแล้วค่ะหน่วยเพิ่นสิหลอนๆดอกนี่ดกแห้งเบิ่งเนี่ยนี่แต่บ่ทันได้พ่อเก็บดอกมันหน่อยโพดเนาะ เนี่ยอันนี้บักแตง บักแตงพวงแล้วค่ะนี่ หน่วยเพิ่นเหลือมๆนะคะ หลายต้นนะคะ พี่มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ ต้นเดียวนะคะนี่เป็นยี่สิบหน่วยนะคะต้นหนึ่งได้โลหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย ต้นนี้ก็สิเก็บได้ล่ะนี่นี่เนาะแต่ตาหักแห่งไหนป่ะ เอาปอ <laughs> สั้นๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งบักแตงผสมเนาะ หน่วยเพิ่นแตกต่างกันแห้งเลยค่ะนี่เบิ่ง อันนี้ ต้องเบิ่งหน่วยนี้ นี่ค่ะอันนี้หน่วยอันนี้เพิ่นบ่เต็มที่เพิ่นยังบ่ทันได้เต็มที่ถ้าเพิ่นเต็มที่เพิ่นก็สิใหญ่คือจังซี่ล่ะค่ะเบิ่ง เดี๋ยวหาก่อนมันสิมี อันใหญ่ส่ำนี้บ่ <laughs> โอ้ได้หาโลแล้ววะมันหนักอยู่เด้นี่ บักแตงบักแตงบักแตงพ่วงเพิ่นกำลังจอหน่วยแล้วค่ะมันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะนี่ มีแต่หน่วยส่ำนี้คือหยังเนาะพี่น้องว่า <laughs> คือบักแตงกันล่ะโอ๊ย อย่าเว้าไปหลาย เออนี่ นี่หน่วยเพิ่นมันเหลื่อมๆม่องๆนะคะเนี่ย บ่มีขนนะคะมีขนบ่เขาว่ามีขนแต่ว่ามันก็บ่มีขนเด้ มันเหลื่อมๆเบิ่งแหน่ แตกต่างกันแฮะนะกับบักแตงลูกผสมเนาะค่ะมันแซ่บคนละอย่าง อันนี้เนื้อมันก็จะเป็นนิ่มๆตัวนี้ก็จะเป็นกรอบๆอันนี้ก็นิ่มนิ่มแต่บ่กรอบปานใดแต่ก็แซ่บคือกัน ตำได้คือกันผัดได้คือกันได้สู่อย่างผัดเปรี้ยวหวานอหย่างอีกแจ่วป่นเนาะ แจ่วป่นอาหารเฮาสุดยอด กินแบบสดๆอ่ะ หวาน ตำบักพริกปลาแดกอหย่างซี้ก็ได้ค่ะ นี่นี่ นี่ อันนี้ก็พอดี <laughs> พอดีเมื่อแต่ว่ามันสั่นนะคะ <laughs> อหยังเนาะนี่ อุ้ยอันใหญ่มันอยู่ทางล่างนี่ ก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะบักแตงผสมนะคะเบิ่งแหน่ ตาหักเฮ็ดเอาเปาะอยู่ ต้องเอา เกินแหน่จักหน่อยแถมก็ได้ค่ะ ก็สิมีแถมจักหน่อยนะคะลูกค้าประจำเนาะค่ะเนาะ โอ้มาพี่มาพี่ หาโลแล้วเลยเลยเลยแล้วนี่ สุดท้ายแล้วกันนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆจะมาเบิ่ง แหน่เบิ่งแน่นี่พุ่น ลูกทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนทั้งหยัง ดกเต็มอยู่ น้อยๆตอแต่แอก็มีแล้วค่ะนี่ แต่ว่าก็สิเลือกเก็บอันที่ใหญ่ที่สุดเนาะค่ะไว้ให้เพิ่นเจริญเติบโตใหม่เนาะค่ะ ทางใต้มีบ่เบิ่งกัน เหลือหน่วยหนึ่งสุดท้าย บัดนี้ก็สิพาไปขายแล้วค่ะบัดนี้เต็มบ่นี่ เบิ่ง หลายแห้ง บัดนี้สิพาไปขายแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ